วันนี้นะคะจะมาพูดถึงการล้างพลังงานลบนะ แล้วการล้างพลังงานลบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะดึงดูดเสกสร้างอะไรเนี่ยมันมาจาก inner มันมาจากข้างใน แต่เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่พร้อมให้จักรวาลที่จะส่งสิ่งดีๆมาให้เราด้วยนะคะ แต่นี้เนี่ยการจะเคลียร์อะไรต่างๆ negative energy หรือว่าพลังงานลบอะ ธรรมชาติเนี่ยช่วยธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติสร้างสรรค์มาเพื่อธรรมชาตินะคะแต่เนี้ยมีใครรู้บ้างว่า ingredient ที่เราใช้ในการทำกับข้าวทำอาหารเนี่ยมันมีส่วนผสมอันหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะดึงดูด absorb หรือซึมซับ พลังงานลบได้ นะคะ แล้วจริงๆเนี่ยคนต่างเขาใช้กันมาหลายร้อยพันปีนะคนต่างชาติคนยุโรปคนที่ ที่ว่าเราเรียกว่าต่างชาติเพราะไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคือคนยุโรปอเมริกันหรือต่างๆเนี่ยเขาใช้วิธีนี้กันมาหลายร้อยหลายพันปีแล้วมันเป็นอะไรที่ ancient เป็นอะไรที่แบบว่าคนในสมัยโบราณนะเขาใช้กันนะคะตอนนี้เนี่ยเราครูจะมาแนะนำว่าสิ่งที่ครูพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะแต่ครูบอกเลยว่าทุกคนมีในครัวเรือนนะมีในครัวเรือนกันหมดเลยและสามารถจะใช้ได้นะ ทุก มุมของบ้านนะเพื่อดักจับพลังงานลบนะคะใครที่ครูคลิปดูคลิปของครูคราวที่แล้วนะคะก็มาแนะนำถึง ingredient ที่หรือว่า ใช้ได้ก็คือลูก มะนาวนะคะมะนาวสีสีเหลืองเปลือกสีเหลือง วันนี้นะคะ ก็ใช้ได้อีกนะคะจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะก็คือเกลือค่ะนะคะเกลือนะคะเกลือที่ครูจะใช้นี้นะคะ นะแต่นี้เนี่ยวิธีที่เราจะดักจับได้นะคะเอาเกลือที่คุณมีอยู่นะคะใส่ในภาชนะอาจจะเป็นถ้วยแบบนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นจานเล็กๆนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ นะเอาเกลือนี่นะคะโรย จริงๆเนี่ยอยู่ที่ลักษณะของบ้านแต่ละบุคคลนะคะเอาเกลือใส่แบบนี้นะคะ หรือใส่ภาชนะเล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ วางไว้ทุกมุม สมมติว่ามีห้องรับแขกคุณก็วางไว้ห้องรับแขกห้องครัวห้องน้ำนะคะใส่อะไรเล็กๆนะคะแล้วให้มีเกลือเกลือเนี่ยเขาจะ absorb เขาจะดึงดูดพลังงานลบให้เรา นะคะเราวางไว้เลยนะคะหนึ่งเดือน นะ แล้วก็เอาเกลืออันนี้กลับลงไปใน รีไซเคิล food cycle นะคะไม่เอากลับลงดินค่ะนะคะเดี๋ยวเขาก็จะไป รีไซเคิลให้นะคะที่อังกฤษเขาจะมีแยกนะคะเป็น ขยะแห้งขยะเปียกอันนี้เป็นเป็นอาหารขยะที่เป็นกระดาษขยะที่เป็นกล่องพลาสติกนะคะเขาจะไปรีไซเคิลได้นะคะเอาเกลืออันนี้นะคะไว้ในบ้านเพื่อดักจับพลังงาน แล้ว หลังจากหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยเอาเกลืออันนี้กลับไปรีไซเคิลในใน food bin นะหรือถังขยะ ค่ะ ครูหวังว่าทุกคนลองเอาไปทำนะคะแล้วเขาก็ทำได้กันนะคะในใน เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลในการดักจับพลังงานลบ นะเราจะเคลียร์จิตเคลียร์ใจแล้วก็เคลียร์สิ่งต่างๆที่อยู่รอบเราด้วยนะ ค่ะวันนี้มาแบ่งปันสั้นๆนะคะพร้อมเสียงเพลงค่ะลิ้นกับฟันแล้วก็ขอให้ทุกคนนะลองเอาไปทำดู เชื่อด้วยค่ะเชื่อแล้วมันเป็นจริงนะเชื่อเขาทำกันมาแล้วอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนอ่ะเอาไปทำกันค่ะดักจับพลังงานอะไรที่มันได้ง่ายๆนะคะเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเอาเกลือนี้นะคะดักจับให้เรา ค่ะ ลองไปทำกันนะคะค่ะวันนี้ครูมาสั้นๆอยู่ในครัวเดี๋ยวทำอาหารต่อค่ะแล้วยังไง คลิปหน้าเราเจอกันนะคะเจอกันมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาบอกต่อกันมากมายนะคะวันนี้ก็ครูก็จะกลับไปทำอาหารต่อค่ะแล้วก็มีความสุขกับการทำอาหารกับการอยู่บ้านกับการอยู่กับตัวเองอยู่ดูแลสามีแล้วก็สิ่งรอบๆตัวเรานะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณอาหารขอบคุณบ้านขอบคุณน้ำพลังงาน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะแล้วก็ขอให้พลังงานอันนี้นะคะพลังงานขอบคุณคนที่เข้ามาฟังเนี่ยก็คือคนที่โชคดีนะ โชคดีแล้วก็จะล้างพลังงานลบๆนะคะครูซันนี่มีเพจนะคะชื่อครูซันนี่อิงแลนด์นะคะให้ความรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดจิตจักรวาลจิตมั่งคั่งจิตร่ำรวยนะคะครูซันนี่มีสโลแกนว่าครูซันนี่มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนทั่วโลกให้มีจิตจักรวาลจิตมั่งคั่งจิตร่ำรวยค่ะเราเอากฎแรงดึงดูดไปใช้นะคะดึงดูดเงินดึงดูดความมั่งคั่งดึงดูดความร่ำรวยกันเข้ามาค่ะ ถ้าเรามั่งคั่งร่ำรวยเราก็จะไม่มีอาชญากรรมเราจะไม่มีสิ่งที่ไม่ดีในโลกนี้นะ มัน reduce มันมันลดปริมาณลงค่ะถ้าเรามีความมั่งคั่งนะคะเราสามารถจะ เสกสร้างเราซื้อความสะดวกสบายซื้อทุกอย่างได้นะซื้อเกือบทุกอย่างได้ยกเว้นความตายนะคะค่ะวันนี้ มาแบ่งปันนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของครูซันนี่อิงแลนด์ด้วยนะคะชื่อเดียวกันค่ะค่ะครูก็อยากมาแบ่งปันความรู้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนำเอาไปปฏิบัติค่ะเรายังมีหลายล้านคนนะคะที่ยังไม่รู้นะคะครูก็มาบอกวิธีค่ะนะคะยิ่งแบ่งปันยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมีความสุขค่ะวันนี้มีความสุขในการแบ่งปันนะคะแล้วก็ ขออวยพรนะคะให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ แล้วก็ฝากติดตามครูซันนี่ในคลิปต่อไปนะคะ ทั้ง YouTube และแฟนเพจค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีทุกๆคนทั่วโลก ขอให้มีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ